สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ ช่อง YouTube Tasanee Boonmak Channel นะคะ วันนี้เราก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาชำต้นกดนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับต้นกวักมรกตที่น่ารักของเรานั่นเองนะคะ เมื่อวานคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วนี่ ได้ทำการปักชำโดยที่เราใช้โถแก้วหรือว่าแก้วหรือว่าแจกันที่น่ารักน่ารักนะคะ เก๋ๆเอามาปักในน้ำนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมา เอาต้นเขานะคะ ปักปักชำต้นของเขาเนี่ยลงดินแต่ว่าโดยที่ใช้วิธีแบบว่าไม่ต้องรดน้ำโดยใช้วัสดุนะคะที่เรามีอยู่ในบ้านนั่นก็คือขวดนะคะ หรือว่าจะเป็นแก้วพลาสติกที่เรา ทานกาแฟเย็นแล้วเราเก็บไว้ก็ใช้ได้นะคะ อุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆจากบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันไปชำกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นที่เราตัดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราก็เอาปูนแดงนะคะ ไปทาตรงตรงที่เรา รอยตัดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขา เป็นเชื้อรานะคะ หรือว่าเน่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการตัดอีกนะคะ เพราะว่ากระถางนี้ก็เริ่มวายแล้วนะคะ เราจะชำในดินนะคะ วันนี้ชำในดินโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำ อุปกรณ์ก็มีนี่เลยค่ะ ขวดต่างๆนะคะ ขวดต่างๆผ้านะคะ เศษผ้าหรือว่าเศษ เชือกนะคะ ที่เป็นผ้านะคะนำมาเป็นใช้สำหรับเป็นไส้นะคะ ในคลิปนี้นะคะใช้ เรียกว่าใช้กระดาษทิชชู่เปียกนะคะ ซึ่งเขาสามารถไม่เปื่อยนะคะ สามารถแช่น้ำได้นั่นเองนะคะ ก็มีอยู่ในบ้านของเรา มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ก็เอาขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผ่านะคะ มาตัด ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ ขวดขนาดไหนก็ได้นะคะ เอามาตัดเพื่อที่จะทำเป็นฐาน รองนะคะ แล้วก็ ทำเป็นที่สำหรับใส่ดินที่เราจะปลูกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
ขวดเขาจะเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะคะก็
เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเจาะเจาะรู โดย นี่ค่ะ ก็ใช้มีดเจาะไป ให้ระวังมือนิดนึงนะคะ นะคะ เจาะ เจาะให้เป็นรู เราจะใช้ ตะปูหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เรามี ก็จะเป็นมีด มีดแกะสลักนะคะ หรือมีดธรรมดาก็ได้ค่ะ ก็คว้านให้มัน มีรูนิดนึงนะคะ นี่ ทีนี้ ให้เราใช้เศษผ้า หรืออันนี้ อันนี้ก็คือเป็นกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ แต่ว่า ทำไมเราถึงใช้กระดาษทิชชู่เปียกนะคะ เขามีความเป็นผ้านะคะ แล้วก็ไม่ยุ่ยนะคะ อันนี้เอาไปล้าง ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสารเนาะ ในกระดาษทิชชู่เปียกนั่นเอง เดี๋ยวเรา เราก็จะตัด ตัดครึ่งนึงนะคะ จริงกระดาษทิชชู่เปียกอันนี้เขาจะยาว แล้วก็ เดี๋ยวเราก็มา แบ่งครึ่งอีกก็ได้นะ หรือใครจะมีเศษผ้าอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคล้ายๆเชือกรองเท้าก็ได้นะคะ มาทำเป็นไส้ค่ะ อันนี้จะเป็นทิชชู่เปียกเนาะ ซึ่ง นี่นะคะ เราก็ เอามา เย่รูนะคะ กระดาษเปียกเขาก็จะมีข้อดี ไม่ยุ่ยนะคะ ไม่ยุ่ย แล้วก็เป็นคล้ายๆผ้าเนาะ ค่ะ กระดึงให้มันยาว ยาวขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เราก็ใส่เข้าไปในขวดนะคะ ทีนี้ <coughs> ทีนี้เราก็จะ เติมดินนะคะ ดินก็ นี่นะคะ ดินที่เราใช้ ก็จะเป็นดินปลูกต้นไม้ธรรมดานี่แหละ ปลูกดินปลูกต้นไม้ธรรมดาเนี่ย <coughs> จะ ตักดิน เอา มีดปาดเลยก็ได้ค่ะ
อืม
เราก็มาตัดต้น
ประมาณนี้ค่ะ
กวักมรกตเลยนะคะ ตัดแล้วก็ลงดินเลยนะคะ สดๆเลยค่ะทุกคน
เราก็ ทยอยนะคะทยอย
ก็เลือกเอากิ่งเอาต้นที่เรา
อืม
จะปักชำนะคะ เพราะว่าอันนี้เขา
ที่เราทาไว้เนี่ยเดี๋ยวเรา
เขาแน่นแล้วเนาะ เราก็เลยจะมาทำการขยายนั่นเองนะคะ
เอาไปถักเป็นดิน
ตามมาดูอีกค่ะ เราได้ต้นเข้ามาแล้วนะคะ เราได้ต้น ตัวนี้นะคะ เราก็จะทำการ ปลูกเข้าไปเลย ง่ายๆนะคะ จริงๆก็ไม่ยุ่งยาก ค่ะ ให้เขาเป็นหลุมลงไปนิดนึง แล้วก็ เอาดิน เพาะลงไปนะคะ กดกดลงไปนิดนึงนะคะ ไปไปก่อน กดต้นลงไปนิดนึง ให้เขาแน่นๆ จากนั้นเราก็จะทำการนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ ในขวดชิ้นที่สองนะคะ ที่เป็น
ใส่ให้
ขวดที่เราไม่ได้เจาะรูนะคะ เป็นท้ายขวดนั่นเองนะคะ
ประมาณนี้
เพื่อที่จะแช่ลงไปนะคะ
เราก็แช่ลงไปนะคะ ตัวสายที่เรา ใส่ไว้นะคะเขาจะ เขาก็จะ ดูดน้ำขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็รดน้ำก่อนนะคะให้ชุ่ม
จากนั้นนะคะเราก็จะ
ขวดเราก็
รดน้ำต้นไม้นะคะ รดน้ำเขาจนชุ่มนะคะ
มีไฟนะคะ
ให้ชุ่มลงไปเลยนะคะ ให้น้ำไหลลงไปในขวดจนชุ่มนะคะ ให้พอดีนะคะ
ให้ชุ่มก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ รดน้ำแค่ครั้งนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อย ทิ้งไว้นะคะ แต่ว่าน้ำ <coughs> น้ำที่เราเดี๋ยวเรามาดูถ้าน้ำเขาแห้งลงเราก็มาเติมน้ำด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆเลยเนาะ ปลูกแบบไม่ต้องรดน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ย เราเอาไป เอาไปไว้ในที่รำไรรำไรนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่เราก็จะคอยดูน้ำในนี้นะคะ เพราะว่าเรารดน้ำทุกต้นชุ่มแล้วนะคะ รดน้ำให้เขาชุ่มนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นไส้นะคะ เขาจะดูดน้ำมาเลี้ยงลำต้นมาเลี้ยง ต้นของกวักมรกตกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำทุกวัน เราเราไม่ต้องรดน้ำค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ในนี้แล้วนะคะ น้ำเลี้ยงอยู่ข้างใต้นั่นเองจากสายเนาะที่เราทำไว้ เราก็คอยดูน้ำ ถ้าน้ำลดเราก็มาเติมนะคะ มาเติมน้ำนั่นเอง เราก็จะตั้งเขาไว้นะคะ ในที่ร่มนะคะ ที่ร่มที่มีแสงบ้างเล็กน้อยก็ได้นะคะ หรือว่าจะไว้ในที่ร่มก็ได้นะคะ แล้วก็คอยดูน้ำของเขานะคะ แล้วน้ำเขาลดไหม ถ้าลด อ่า ถ้าน้ำข้างล่างลดนะคะ เราก็มาเติมนะคะ ให้มันถึงนั่นเองนะคะ ให้ถึงไส้ที่เขาจะดูดน้ำขึ้นไปหาต้นกวักมรกตนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนะคะ น่าจะประมาณ สอง เดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ว่าเอ๊ะเขาจะ รากเขาจะงอกออกมาเมื่อไหร่นะคะ ข้อดีของการใช้ขวดใสก็คือเราจะมองเห็นรากนั่นเองนะคะ ก็มาส่งต่อวิธีการปลูกนะคะ การชำต้นกวักมรกตโดยไม่ต้องรดน้ำนะคะ ให้กับเพื่อนๆเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออ่าน้อมรับด้วยนะด้วยหน้าที่นี้ด้วยนะคะเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่มารับชมให้กำลังใจกันเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้โชคดีมีความสุขรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ เหมือนชื่อกวักเงินกวักทองกวักมรกตมาหาทุกคนนั่นเองนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ